อาจารย์สงสัยไหมล่ะ อาจารย์ขัดข้องศีลข้อไหน ข้อไหน ศีลห้า ข้อที่สี่หรือข้อที่ห้า
ข้อที่สี่
นั่นสิสงสัย ฉันสงสัยจึงถาม ข้อที่สี่นี่ความจริงคนเราเข้าใจผิด <coughs> คำว่ามุสาวาท ต้องหมายถึงการทำลายประโยชน์คนอื่น เลื่อนมานิดนึง เลื่อนมานิดหน่อยนะ เอาไปตรงนั้นได้ <coughs> ต้องกล่าววาจาเพื่อทำลายประโยชน์เขาที่สิ่งนี้จะขาด <coughs> สมมติว่าอาจารย์เป็นครูใช่ไหม แล้วโกหกเด็ก บ่อยด้วยดิ ไอ้คำนั้นอย่างนี้เขาไม่เรียกมุสาวาทศีลไม่ขาดนะ เป็นการปราณีกับเด็ก ถ้าเด็กทำอย่างนั้นมันชั่วใช่ไหม ถ้าเราบอกตรงๆเด็กจะไม่เชื่อก็ต้องหลอกกัน ว่าทำอย่างนั้นจะมีโทษอย่างนี้เป็นต้น เพราะอย่าขี่ม้านะฟ้าจะผ่านะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราบอกว่าอย่าขี่ม้านะหมามันจะกัดเอาไอ้เจ้าเด็กมันเลี้ยงหมาอยู่นี่เขาคิดว่าหมาไม่กัด นี่ถ้าหมาไป รำคาญมากมันจะกัดเอา เราก็บอกอย่าขี่หมาน้ำฟ้าจะผ่าเด็กกลัวฟ้าผ่า อย่างนี้ไม่ถือเป็นมุสาวาทนะ ก็ไม่ขาดทีนะ ขาดไหม
ถ้าหลวงพ่อว่าอย่างนี้ก็ไม่ขาด
ไม่ขาดนะ ใช้ได้ตัวที่สี่ เนี่ยคนที่นั่งฉันสงสัยตัวเดียวตัวที่สี่ ผู้หญิงนะ ถ้าว่าชายก็สงสัยตัวที่ห้าด้วย